สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับพี่น้อง พบกับช่องพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับพี่น้อง วุฒิ สอนจันทร์เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่อุทยานแห่งชาติภูสิงห์เนาะครับพี่น้อง ภูสิงห์เนาะครับพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเด้อครับพี่น้อง นี่ส่วนอุทยานแห่งชาตินี่ก็เป็นสันเขื่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็สันเขื่อนเด้อครับ ทางพุ้นก็เป็นภูเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นภูเนาะครับพี่น้อง นี่ภูสิงห์เด้อครับพี่น้อง ทางเทิงก็สิเป็นวัดครับ อุทยานแห่งชาติเนาะครับพี่น้อง ภูผาเทิบเนาะครับพี่น้องเนาะ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ พท.1 ห้วยสิงห์เนาะครับพี่น้อง ของจังหวัดมุกดาหาร อันนี้ก็สิเป็นเขื่อนเนาะครับพี่น้อง สันเขื่อนเด้อครับพี่น้อง งามเด้อครับพี่น้อง ไผบ่ทันเคยเข้ามากะ อยากมาเบิ่งมาชมก็งามเด้อครับพี่น้อง ธรรมชาติ ทางพุ้นก็สิเป็นเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิได้คั่นฝายเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดคันเขื่อน เขื่อนน้อยๆเนาะครับพี่น้อง บรรจุน้ำก็ได้หลายลูกบาศก์เมตรอยู่ครับพี่น้อง ทางพี้ก็เป็นเขาคือกันครับพี่น้อง ทางพี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติเนาะครับพี่น้อง สำนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเนาะครับพี่น้อง เพิ่นได้เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเซา บ่อนเพิ่นรักษาป่านั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็คงปลูกปงปลูกป่าอันนั้นอันนี้ ก็ได้มาแต่เมืองมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง ได้พาครูบาอาจารย์มาไปหาหมอ ก็เลยมาแวะฉันเพลเนาะครับ ให้เพิ่นฉันเพลอยู่นี่เนาะครับ ครับพี่น้อง เพิ่นก็เขียนชื่อไว้เด้อครับพี่น้อง ไม้พะยูงเนาะครับพี่น้องนี่ ไม้พะยูง ทางนี้ก็สิเป็นไม้พะยูงคือกันเนาะครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับ ต้นไม้ยูงเนาะครับพี่น้อง บ่อนเขาเจ้าซื้อขายกันนั่นแหละครับ ราคาแพงๆนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไม้ยูงเด้อครับพี่น้อง เพิ่นได้ปลูกไว้ นี่ก็สิเป็นต้นบักแต้ข่า ต้นบักแข้ข่า แล้วก็ต้นจันผาเนาะครับพี่น้องเนาะ อยู่ อันนี้ก็สิเป็นเขื่อนเนาะครับพี่น้อง เขื่อนห้วยสิงห์เนาะครับพี่น้อง นี่อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์ น้ำลึก 4 เมตร เพิ่นเขียนไว้เนาะครับพี่น้อง สถานการณ์น้ำปลอดภัยอันตราย เพิ่นก็ข้อควรระวังเนาะครับพี่น้อง สำหรับภูสิงห์ พุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นห่านลอยน้ำอยู่กลางพุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่ ดำๆพุ้นแหละครับพี่น้อง ห่านลอยน้ำ นี่ก็สิเป็นฮ่มไม้ยูงเนาะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกไม้ยูงไว้ ต้นนี้ก็ทางอุทยานแห่งชาติเนาะครับพี่น้อง ภูสิงห์เด้อ เหมาะสำหรับมานั่งเล่นเนาะครับพี่น้อง มานั่งพักผ่อน มาแวะกินข้าวกินน้ำก็ได้เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าซื้อมาเองเด้อ อาหารการกินเนาะครับ เพิ่นบ่มีขายให้เนาะครับ แต่ว่ามีบ่อนนั่งบ่อนเซาให้อยู่ครับพี่น้อง อุทยานแห่งชาติภูสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเด้อครับพี่น้อง ทางพู้นก็สิเป็นน้ำตกบ่จักเลยครับนี่ พอได้ยินเสียงน้ำอยู่ครับ น้ำตกตาดบ่จักนะครับ เพราะว่าน้ำลงมาแต่ภูเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืน บรรยากาศก็ร่มรื่นดีเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สีครึ้มๆ แหน่จักหน่อย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยู่ทางในพุ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ ชมเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง อยู่ภูสิงห์ครับ มุกดาหาร ทางพี้ก็จะเป็นก้องเขื่อนเนาะครับพี่น้อง ทางพี้ก็จะเป็นก้องเขื่อนเด้อครับพี่น้อง ก็สูงในเป็นป่า ทางลุ่มพุ้นภาคป่าไปพุ้นเป็นไฮ่นาเนาะครับ นี่คือบริเวณสันเขื่อนห้วยภูสิงห์เนาะครับพี่น้อง ไป เอาสิย่างเลาะเบิ่งสันเขื่อนนำกันครับ บรรยากาศสีครึ้มๆ ครับพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ละ ลมก็พัดวีวีเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ห่านครับพี่น้อง ห่านลอยน้ำเห็นบ่ครับ โอ้ ดำๆ พุ้นเด้อครับพี่น้อง ทางพี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคลองน้ำเนาะครับพี่น้อง คลองน้ำให้เกษตรกรเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ท่อ ท่อเห็นบ่ครับ ท่อนะครับพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดคลองน้ำเนาะครับ เพิ่นก็ได้ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นยาง ต้นหมากแต้ข่า ต้นไม้พะยูงเนาะครับพี่น้อง มันก็สันเขื่อนงามเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าแนมไปทางพู้นก็สิเป็นเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นเขางาม นี่คือเขื่อนอ่างเก็บน้ำภูสิงห์เนาะครับพี่น้อง ห้วยสิงห์เด้อ เห็นบ่ครับพี่น้อง ห่านนี่เห็นอยู่บ่ เบิ่ง เบิ่ง ซูมพี่น้องเบิ่งกันเด้อ เห็นบ่ครับ บ่อยากเห็นปานใดเนาะ พี่น้องเนาะ มันไกลครับ มันไกล แนมด้วยกล้องบ่เห็นครับ สายตาเปล่านี่ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นงัวเนาะครับ งัวมาหากินหญ้าครับพี่น้อง ของไทบ้านครับ งามบ่ครับพี่น้อง เฮาบ่ได้เข้าไปวัดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิขึ้นภูไปไกลอีกเนาะครับพี่น้อง วัดก็นะ ห่านเล่นน้ำคู่หนึ่งครับ เดือน 4 เดือน 5 น่าสิมีคนมาเล่นน้ำเนาะครับ อยู่นี่ คนเล่นน้ำเด้อครับ เพราะว่าน้ำมันก็ พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นนางเงือกแล้วครับพี่น้อง นางเงือกครับพี่น้อง นางเงือก เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ งามบ่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์เนาะครับพี่น้องเนาะ